ค่ะน้อง1ปี16วัน น้องกินข้าวน้อยน้ำหนักน้อยแม่โบมีคำแนะนำยังไงบ้างคะอันดับแรกค่ะ คุณต้องเข้าใจความต้องการตามวัยของลูกก่อนนะคะ6เดือนจนถึง3ปีเจอได้ และจะเจอพีคหนักๆ คือประมาณ8เดือน9เดือน เพราะว่า8เดือน9เดือนพัฒนาความเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบการบังคับ ไม่ชอบอะไรที่ต้องแบบมาเธอป้อนไม่ชอบนะคะ แล้วมีความเป็นตัวเองสูงนะคะ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง มีความที่อยากที่จะหยิบจับอาหาร อยากจะกินอะไรด้วยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นคือเลยจะเจอเยอะมากๆเลยที่6เดือนถึง3ปี ในเรื่องของการที่ลูกเบื่ออาหาร ลูกกินข้าวน้อย ลูกกินข้าวยาก อันนี้เจอได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณต้องมารู้ก่อนอันดับแรก น้ำหนักลูกตกเกณฑ์ไหมถ้าสมมุติว่าน้ำหนักตัวลูกยังอยู่สีเขียว คุณอย่าเพิ่งแบบไปกลัวไปกังวลอะไร อันดับแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่า แล้วลูกในวัยนี้ค่ะ ต้องการข้าวประมาณเท่าไหร่1ปีเนี่ยต้องการข้าวอะค่ะ มื้อละประมาณ10ช้อนคำ ถ้าลูกกินได้ประมาณ 8-10 ช้อนคำก็โอเครับได้ หรือมื้อละประมาณ1ทัพพีข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเนี้ยค่ะ โอเครับได้นะคะเนาะ แล้วก็ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าช่วงกลางวันเนี่ยค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเจริญอาหาร และจะมากินข้าวดีกินข้าวเก่งช่วงสายหรือว่าช่วงเย็น อันนี้คุณก็ต้องแบบอ๋อโอเคนะคะ แล้วก็เวลาที่ตักข้าวเนี่ยเด็กไม่ชอบอะไรที่เยอะๆพูนๆเห็นเยอะๆเด็กจะรู้สึกว่าต้องขนาดนี้เลยเหรอ คุณก็คือจะต้องตักนะคะให้มันน้อยๆ ให้ลูกรู้สึกว่าเฮ้ยนิดเดียวเองถ้ากินไม่พอถึงค่อยเติม แล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกกินได้โอ้โหลูกกินหนูกินข้าวเก่งหนูยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เก่งมากเลยเดี๋ยวแม่ให้สติกเกอร์นะคะเนาะเขารู้แล้วว่ายิ่งฉันทำฉันยิ่งเก่ง ฉันยิ่งภาคภูมิใจแม่ยิ่งให้ยังรางวัลฉันยิ่งอยากกินแบบนี้เป็นต้นนะคะ1ปีนะคะเปิดโอกาสเลยไหนลูกหนูชอบกินจานชานช้อนส้อมอันไหนลูกเลือกเลยเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะซื้อเอาเป็นแบบของหนูเลย แล้วเวลาที่กินก็คือให้จานชานช้อนส้อมของเขาไปได้เลย เขาจะรู้สึกว่าอันนี้เป็นของเขา และเปิดโอกาสให้ลูกกินใช้ช้อนตักอาหารด้วยตัวของเขาเอง คือจริงๆค่ะคือเด็กอะสามารถที่จะตักกินได้แล้วนะ แต่จะเละเทอะเลอะเทอะไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ใช้เทคนิคนะคะ2ช้อนลูกตักกิน ลูกตักกินด้วยตัวเขาเองคุณแม่ตักป้อนนะคะ ลูกทำได้เชียร์ชมให้สติกเกอร์นะคะโอเคไหมแล้วก็ทำอาหารนะคะให้มันตื่นเต้นให้มันหลากหลาย ให้มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยลูกลุ้นว่าจะต้องกินอะไรในวันนี้ เมนูข้าวสลับสับเปลี่ยนไม่ใช่ว่าแบบตะบี้ตะบันข้าวผัดก็ข้าวผัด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 เปลี่ยนบ้างนะคะอ่ะวันนี้ข้าวก๋วยเตี๋ยวมักกะโรนีเส้นข้าวเหนียวหมูอะไรพวกนี้คุณทำไปนะคะเนาะแล้วก็ปรับรูปร่างหน้าตาให้มันแบบดูน่ากิน ถ้ามีแบบไอเดียทำพี่ฮีโร่อะไรต่างๆ ก็คือสามารถทำให้ลูกกินได้เลยโอเคไหม แล้วก็ที่สำคัญคีย์หลักๆเลยคือเด็กถ้าไม่หิวจะไม่กิน คุณไม่สามารถที่จะงัดปากเด็กที่เขาอิ่มมาให้กินข้าวได้ เพราะฉะนั้นคือคุณต้องฝึกให้ลูกรู้จักหิว ถ้าลูกไม่หิวยังไงลูกก็ไม่กิน ต่อให้มีอาหารเลิศรสแต่ลูกนะคะมีนมอยู่ตลอดเวลายังไงลูกก็ไม่กินเพราะฉะนั้นคือมื้อดึกต้องเลิกนะแล้วก็ก่อนที่จะกินข้าวจะต้องไม่มีการกินนมกินขนมกินผลไม้กินอะไรใดๆก่อนกินข้าวเพราะเราต้องการฝึกให้ลูกหิวเพราะฉะนั้นกระเพาะลูกต้องว่างจะต้องไม่มีการกินอะไรใดๆอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรือว่าบางคนก็คือ4ชั่วโมงเลยเพื่อทำให้กระเพาะว่างที่สุดพอกระเพาะว่างวางอะไรไว้ลูกก็จะยอมกินนะคะหรือคุณแม่บางคนนะคะลูกชอบกินผลไม้แล้วแบบไปให้แตงกวาไม่ใช่ไปให้แตงโมลูกก่อนกินข้าวคือจะต้องบอกว่า คุณอาจจะเห็นว่าลูกกินผลไม้แค่ไม่กี่ชิ้นคำแต่ถ้าเทียบกับกระเพาะเด็กอะคือมันเยอะนะแล้วเขาก็อิ่มเขาก็ไม่ยอมกินข้าวเพราะฉะนั้นเป็นไงคะมันมีอะไรไปขวางกระเพาะลูกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะให้ลูกกินข้าวต้องฝึกให้ลูกหิวถ้าลูกไม่หิวยังไงลูกก็ไม่กินอันนี้โอเคไหม และในขณะเดียวกันคือ1ฝึกให้ลูกหิว2คือจะต้องมีวินัยนั่งกินข้าวสร้างบรรยากาศของการกินยิ่งกินหลายๆคนยิ่งสนุกมันจะยิ่งทำให้ลูกรู้สึกว่าโอ้ยแม่ก็กินพ่อก็กินคุณแม่ก็หยิบอันนั้นคุณลูกก็หยิบอันนี้อุ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลยน่ากินจังเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือสร้างบรรยากาศนั่งกินด้วยกันตักกินกันและที่สำคัญคือไม่มีจอไม่มีสื่อไม่มีทีวีไม่มีอะไรที่จะมารบกวนเพราะเด็กต้องใช้สมาธิในการกินเท่านั้นและมีเวลาให้กิน30นาทีคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยน้ำย่อยของคนเราเนี่ยมันก็จะแบบว่าเนี่ยค่ะประมาณ30นาทีมันก็จะแบบอิ่มแล้วนะคะสร้างสารอิ่มหลั่งออกมาอะไรเงี้ยค่ะเราจะให้เวลากินแค่30นาทีไม่เอื้อนเอ่ยถ้าสมมติ30นาทีไม่กินเก็บนะคะ ฝึกให้ลูกมีวินัยนึกออกไหมและลูกจะต้องรู้ว่าลูกจะต้องกินใน30นาทีนี้ถ้าลูกกินโอเคลูกกินอิ่ม แต่ถ้าลูกไม่กินลูกไม่ได้กินนมไม่ได้กินขนมไม่ได้กินอะไรเลยนะเพราะว่าลูกต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ลูกไม่ยอมกินลูกจะได้กินอีกทีคือมื้อเที่ยงพอมื้อเที่ยงไม่ได้กินเป็นไงคะหิวก็กินแบบนี้ค่ะคือจะบอกว่าอะไรใดๆก็ตามแต่วินัยสำคัญที่สุด ทุกเรื่องที่คุณจะฝึกลูกนะเพราะฉะนั้นคุณแม่ค่ะลองไปปรับดูในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าสมมุติว่าโอเคปรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอันดับแรกคือต้องมาดูด้วยเนาะลูกมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเด็กบางคนมีโรคประจำตัวเด็กบางคนตัวเล็กตัวเล็กกับตัวอ้วนจะมากินเหมือนกันไม่ได้นะตัวเล็กเขาก็จะกินในบรรทัดฐานเด็กตัวเล็กถ้าเด็กตัวอ้วนก็จะกินในบรรทัดฐานของเด็กที่ตัวอ้วนก็คือจะกินเยอะเพราะฉะนั้นคือเอามาเทียบกันไม่ได้โอเคไหมคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ถ้าลูกกินน้อยโอเคกินน้อยได้แต่คุณต้องสรรหาสิ่งที่มันแคลอรี่พลังงานเยอะๆยกตัวอย่างเช่นลูกกินน้อยจ้าเดี๋ยวนะคะคุณแม่ค่ะให้กินนี่เลยนะคะปลาที่มันมีไขมันแซมเยอะๆตรงท้องลูกกินน้อยได้แม่กินนะคะให้กินหมูนะคุณแม่ก็เอาหมูมาปั้นนะคะแล้วก็แบบมีไขมันแซมมันหมูแซมอ่ะกินน้อยแต่ว่าในนั้นมีไขมันก็ช่วยเพิ่มในส่วนของแคลอรี่เพิ่มหนักตัวขึ้นมาทำอาหารประเภทเจียวทอดมันใส่น้ำมันเยอะๆขนาดคุณกินมันคุณยังอ้วนเลยเด็กกินมันจะไปเหลืออะไรนะคะนึกออกไหมกินน้อยแต่หลักๆคือโอ้โหนะคะจัดเต็มนะคะในส่วนของแบบตัวพลังงานทั้งหมดเลยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆก็ วิตามินได้นะปรึกษานะคะหมอนะคะหมอขอวิตามินหน่อยได้นะคะเนาะขอธาตุเหล็กหน่อยได้นะคะเนาะจะช่วยเสริมทำให้แบบน้ำหนักตัวเด็กเพิ่มขึ้นได้และสิ่งที่แม่จะต้องรู้ต่อมานะก็คือว่าลูกอ่ะจะต้องกินข้าว3มื้อนะคะกินข้าว3มื้อกินให้เสร็จจบอิ่มจะให้ลูกกินอะไรอย่างอื่นต้องทิ้งช่วงอย่างน้อย2ชั่วโมงไม่ใช่ว่าให้ลูกกินข้าวปุ๊บนะคะแล้วก็แบบโอ๊ยลูกกินน้อยจังเลยนะคะให้นมลูกจ้าฝึกไม่ได้แล้วฝึกไม่ได้แล้วเพราะว่าคือเราต้องฝึกให้ลูกค่ะกินให้เสร็จจบอิ่มในมื้อนั้นนะคะลูกจะได้กินนมอีกทีคือตั้ง2ชั่วโมงเพื่อที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าหนูจะกินแค่นิดหน่อยแล้วหนูต้องมากินนมไม่ใช่นะเพราะว่าแม่ให้หนูกินข้าวแล้วหนูต้องกินข้าวให้อิ่มเพราะหนูจะได้กินนมอีกทีคือตั้ง2ชั่วโมงจะได้กินของว่างอีกทีคือตั้ง2ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคไหมถ้าลูกทำได้ชมเชยให้ความชมเชยให้สติกเกอร์ลูกจะแบบยิ่งอยากทำได้ต่อไปคือเรื่องของวินัยสำคัญสุดทุกสิ่งทุกอย่างในการฝึกเกิดจากวินัยเล็กๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอและคนในบ้านทำเป็น เรื่องเดียวกันนะคะทุกคนในบ้านต้องเห็นพ้องต้องกันว่าคุณแม่ฝึกอยู่และทุกคนในบ้านก็ต้องเข้าใจว่าแม่ฝึกนะไม่ใช่แบบเดินเข้าไปแม่กำลังฝึกโอ้ยแล้วลูกแบบหิวมากเลยหิวมากเลยเด็กเวลาที่เขากินน้อยเขาจะหิวหิวแม่หนูหิวหนูหิวอะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกอ๋อเมื่อสักครู่ หนูกินนะคะแล้วหนูแบบอมข้าวหรือว่าหนูคายนะคะแสดงว่าหนูอิ่มแล้วคุณแม่ก็เลยแบบไม่ได้ให้หนูกินแล้วหนูจะได้กินอีกทีคือมื้อหน้านะคะไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าไปในบ้านคุณยายเห็นโอ้แม่มันทำอะไรนะคะเอานมให้ลูกกินเงี้ยก็ไม่ได้ในการฝึกในลูกกินข้าวต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยค่ะประมาณสัก 2-4 สัปดาห์ตีไปประมาณเดือนหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะ